เออเออชงก็ชง
นายปีชงเหรอ ปีชงใช่ไหม
ปีชงใช่ไหม
ห้าสี่สาม
เห็นหมอช้างบอกว่าจะดีแล้วนะ
โอเค
ห้าสี่สามสองอ่ะวันนี้มาร่วมเปิดคอลเลกชันใหม่ของ
อ่ะปะ
Yes เปา
ใช่ครับผมก็ Yes พาปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบเอ็ด ครับผมหลาย ๆ คนก็เดินผ่านเอ่อห้างสรรพสินค้าก็จะเห็น Jaspal อยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็เขาได้ทำการ renovate ร้านทั้งหมด ซึ่งน่าเดินกว่าเดิมมาก ๆ เลยครับ Atmosphere คือดีสุด ๆ เลย แล้วก็คอลเลกชันหน้าร้อนของเขาก็คือ Taste of Summer นะครับ เป็นคอลเลกชันที่ผมว่าทุกคนรอคอยยิ่งเอ่อเฉพาะสาว ๆ นะครับ จะมีเอ่อชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยออกมาครั้งเดียวต่อปี เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรีบจับจองกัน แล้วก็ ผมผมรักผมชอบผมชอบมากนะครับเพราะผมได้ถ่าย advertise ให้เขาแล้วเสื้อผ้าทุกอย่างที่ผมใส่ก็คือสบายมาก อย่างที่เห็นของปีนี้เอ่อของปีนี้ก็จะเป็นสีโทนส้มเหลืองนะครับ
อืม
แล้วก็มีน้ำเงินตัดกับสีแดงด้วยนะครับผมใช่ก็มีเป็นแรงบันดาลใจพวกพวกผลไม้ตามฤดูกาลของประเทศไทยเราก็สีสันสดใสเมื่อกี้นิชาบอกว่าเอ่อเวลาเราไปทะเลถ่ายรูปนะครับ
อุ้ย
เรายอมเขาไม่ได้เราต้องสวยกว่าทะเล เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเราก็ต้องเด่นกว่าครับ
แต่ summer มันต้องชุดว่ายน้ำหรือเปล่านะ
อุ้ย
พี่พี่ตีฝากบอกมา
ไม่
โอ้ย
พี่ตีจะใส่ชุดว่ายน้ำเหรอ
ใช่
ไม่ไม่เออไปกับน้องนายที่ทำได้
เออ
จริงๆมันก็เนาะสักสักทีหนึ่งอะไปทะเลไปอะไรเราก็อยากแต่งตัวแบบตามสบายที่เราชอบนั่นแหละแล้วก็ถ่ายรูปสวยแน่นอน
อืม อืม เออโอเคครับฝากได้ค่ะ
อืม อ่ะให้ฝากว่า
ครับผมก็เอ่อฝาก
นายครับ
Jaspal ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผม Collection Taste of Summer นะครับมีชุดว่ายน้ำมีเสื้อผ้าทุกอย่างที่เอ่อเหมาะกับหลับช่วง Summer นะครับไม่ว่าจะซื้อตัวเองหรือเป็นของขวัญคนที่คุณรักแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ตามนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ Jaspal ครับผม
อืมอ่ะนายค่ะเห็นว่าปีนี้เป็นปีชงใช่ไหมคะ
โอ้เตรียมมาเลย
ไปแก้ชงมากับพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช่ ไปกับพี่หมอช้าง พี่หมอช้างพาไปครับผมที่วัดเล่งนายี่
อืม
แล้วก็จริงๆเป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่เคยเคยไหว้แก้ชงนะครับ แล้วก็ก็เลยชวนคุณแม่แล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยไปด้วย
อืม
ก็เอาง่ายๆก็ชงกันหมดเลยฮะ
อืม
ปกติเราเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมนาย
ปกติเหรอก็เอ่อไม่ได้งมงายแล้วก็ ถ้ามีโอกาสทำก็เออทำก็ได้อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับแล้วก็พี่หมอช้างแกก็น่ารักมากเอ่อตอนที่ไปอังกฤษก็ไปไปเจอแกที่นู่นแกก็เล่าว่าเอออยากให้ให้นายมานี่นะพี่รู้สึกว่ามันจะดีอย่างเงี้ยแล้วพี่ช้างแกก็แบบแนะนำว่าวิธีการไหว้ที่ถูกต้องอะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยจริงๆพี่ช้างนี่น่ารักมากนะแล้วก็
อืม อืม
บังเอิญนะเป็นบังอะไรที่บังเอิญมากแล้วก็กลายเป็นว่าผมแม่แล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยก็ชงร่วมกันนะ
เจอเจออะไรไม่ดีบ้างไหมคะ
อืม
เจอไม่ดีเหรอ ก็เออ
หรือเป็นชงที่ดีสำหรับเรา
จริงๆจริงๆมันก็อาจจะเรียกว่าเป็นอุปสรรคเล็กน้อยในการใช้ชีวิตแบบทุก ๆ อย่างแล้วกันผมว่าทุกคนก็คงจะมีหมดนะไม่ว่าจะเล็กจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยของผมก็
อย่างเช่นอย่างเช่นอะไร
ก็มีเรื่องเอ่อเรื่องเรื่องบ้านนิดนึงอะไรที่เราต้องจัดการเรื่องงานเรื่องบางอย่างเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาที่ผมรู้ว่า
ติดติดขัดขัด
common แล้วกันครับผมใช่
อืม
จริงๆที่ช้างแนะนำว่าต้องเสริมด้านไหนหรือว่าด้านไหนเหมาะกับเรา
ต้องแก้ยังไง
ด้านไหนล่ะครับ พี่ช้างให้ให้ขอเรื่องความรักเยอะ
ว้า
เอ้ย
ต้องขออีกเหรอครับหรือว่ายังไง
ๆแกก็แกก็แนะนำว่าอันเนี้ยนายนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่าเลยพี่ช้างแกก็แนะนำใช่
เออ อันนี้ลองแนะนำคร่าวๆสิว่าต้องเสริมเสริมยังไงบ้าง
ต้องทำไงบ้าง
ฮะ
เผื่อไปทำตาม
อ่า
จริงๆเขาก็ก็มีพิธีที่แบบเวลาปัดต้องปัดออกไม่ให้โดนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้อ
อ่า
สิบสองครั้ง
งปาด
คือคือคือทำแล้วมันทำให้ความรักดีขึ้น
ต้องปาด ใช่ใช่
อ่ะ
และดีขึ้นไหม
อ๋อเป็นไงนะอะไรนะเอาใหม่ หูดับ
ไม่เมื่อกี้บอกว่าให้ในเรื่องความรักไงแล้วพอทำแล้วมันความรักมันดีขึ้นยัง
อืม
เออที่พี่ช้างแนะนำว่าเออถ้าทำ
ไงไหม
เออ
อันนี้ความรักมันจะดีขึ้น
ก็ดีขึ้นนะก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เออได้คะแนนมากขึ้น
ใช่ น่าจะ
เอ้ย
<laughs> น่าจะได้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ
เออ
เออ
แต่ตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศครับเขาไปไปเที่ยว
อ่า
ทำไมเขาไม่ชวนเราไปด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ <laughs> ไม่หรอกเขาเขาไปเที่ยวกับเพื่อนๆเขาครับ
อืม
เขาบินบ่อยมากเลยนะ
เนาะหลังๆบินบ่อยมาก
เดือนที่แล้วฮ่องกงเดือนนี้ไปเกาหลีป่ะ
ใช่ใช่บินบ่อย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่นใช่ไปไปเอ่อฮ่องกงก็ไปไหว้พระแล้วก็กลับมาก็ไปญี่ปุ่นใช่
อืม
อืมทำไมเขาดูว่างอ่ะ
น่ารัก
เขามีเวลาให้เราไหมอ่ะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมต้องหาผู้จัดการครับ
เออ
<laughs> มีมีก็มีมีเวลาว่างก็ก็มาเจอกันตลอด
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นไปไหนมาไหนแบบหมายถึงว่าภาพต่างๆที่ไม่ค่อยได้เห็นจาก
อืม
อ๋อ
คนแอบถ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ย
<laughs> จริงๆก็ก็มีแหละไปปกติไปกินข้าวไปอะไรเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบอ่าไปอะไรคือเราก็ ไปช่วงที่ว่างอย่างเงี้ยบางครั้งก็ว่างไม่ตรงกันหรือทำงานเสร็จอะไรก็ก็ไปรับกันไปกินข้าวอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นปลอมตัวกันไปใช่ไหม
อ๋อไม่มีไม่มีเราเราเราก็ เอาเป็นแบบชีวิตปกติมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยครับผม
หรือว่าแค่เดินมาก็รู้เลยว่าเนี่ยน้องนายใบเฟิร์น ไม่ต้องไม่ต้องเออเดินมาอ้าวอ้าวอย่างเงี้ย
มีไหมมีไหมจังหวะเดินไปแล้วอุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคนคนแบบเอ๊ะเอ๊ะเอาเอา
น่าก็น่าน่าจะมีแหละแต่ทุกคนก็ก็น่ารักเหมือนเดิมที่เราที่เราเคยเจอก็เข้ามาสวัสดีทักทายให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เวลาไปไหนมาไหนดูแล feel บอดี้การ์ดเลยไหมคะนาย
บริการดครับกลัวหายครับ
พี่กลัวหลง
ใช่จริงๆอยู่ญี่ปุ่นก็กลัวเขาหลงนะครับ
เอ้ยลง
เอ้ย
ใช่
อะไรลงอะไร
ลงอะไร
กลัวเขาหลงญี่ปุ่น
อ๋อ
และเราหลง
เออ
แต่อยู่ไทยเราหลงเขา
ไหม
ให้เขาหลงผมก็พอ
เอาสิ
เอาเบอร์หมอช้างมาด้วย
อ่าแล้วแบบต้องโทรรายงานตลอดเวลาไหมอยู่ญี่ปุ่นวิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็มีถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างเอ่อ
อืม
เริ่มป่วยหรือยังยังอยู่ครบไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปก็เป็นห่วงเขาอะเป็นห่วงเป็นห่วง
อืม
กลัวเขาทำของหายไหมเขาก็โก๊ะโก๊ะอะไรอย่างงี้อยู่ห่วงไหม
อากาศก็เปลี่ยนแปลง เหรอ เออพอพี่พูดแล้วก็คิดเลยจริงๆมีมีของอย่างหนึ่งที่ติดไปแต่ว่า
อืม อุ้ย
<laughs> ไม่รู้ว่าทำหายไม่น่าหรอกเขาน่าจะรักษาอย่างดี
คือของอะไรคะของ
เออคือ
ฮะ
แทนใจที่เราให้ไว้หรือเปล่า
ของที่เราให้ไว้แทนใจอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นของฝากผมนี่แหละเขาติดไปด้วย <laughs> เป็นเขาก็ติดไปด้วย
อ๋อ อ๋อจริงๆที่เป็นห่วงก็คือตรงนี้
เออ
ไม่หรอกก็อยากให้เขาแบบเออกลับมาก็สุขภาพดีได้ทำงานได้เลยแล้วก็อากาศที่นู่นก็ค่อนข้างหนาวก็ก็เป็นห่วงก็แบบสภาพอากาศ
จะ
อืม
เปลี่ยนแปลง
จะมีทริปที่นัดกันไปเที่ยวกันอีกไหมคะ
จริงๆก็ ถ้าเที่ยวในไทยก็ก็มีมีมีคุยคุยกันไว้บ้างแต่ที่ต่างประเทศอะไรก็ยังไม่มีแต่ว่าเราก็มีงานต่างประเทศเนี่ยครับ
อืมคุยไว้เป็นช่วง
ต่างคนต่าง
summer เหรอคะหรือยังไงที่ไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่ครับผมเนี่ยเดี๋ยวใส่ยัสพาวไปเที่ยวด้วยเลย
อืม อืมรอด้วยนะ
คอลเลคชันอะไรนะ
Taste of Summer ครับผม
เออเออ
จะไม่เห็นชุดว่ายน้ำหรอ
มี ของผมเหรอ เอ๊ะเขามีไซส์ป่ะนะ
เออ
มี
อุ้ย
<laughs> ไม่หรอกไม่หรอกไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
อืมแฟนๆก็ลุ้นงานคู่ของนายกับใบเฟิร์นค่ะ
อืม ครับ
วันนั้นแย้มมาหน่อยนึง
มีติดต่อเข้ามาเยอะมาก
ครับ
อืม
เยี่ยมอ๋อ ใช่ใกล้ใกล้ใกล้ๆน่าจะได้ได้เห็นกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มีถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงได้เห็นกันเร็วๆนี้ครับผม
อืม อืมพอสถานะมันเปลี่ยนไปไม่ไม่กลัวนะว่ามันจะเกรงหรือเปล่านะอะไรยังไงร่วมงานกันอย่างเงี้ย
อืมจริงๆมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เราก็คุยกันตลอดนะว่าเฮ้ยถ้าเรามาถ่ายด้วยกันหรือว่าอะไรด้วยกันมันจะแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วงานแต่ละงานก็ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
งานถ่ายก็อีกแบบนึงงานโฆษณาก็อีกศาสตร์นึงอะไรอย่างเงี้ยพอ เริ่มมาได้ทำงานด้วยกันก็จะเริ่มคุยกันแล้วเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะก็
อืม
อันนี้ทำไหมยังทำไหมยัง
ตื่นเต้น ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ
อ่าเขินไหมเขินไหมต้องมาทำงานเปลี่ยน
อืม
moment เลย
อ๋อก็ก็ ก็น่ารักดีเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เจอกัน
เรียกว่าเป็นการทำงาน feel แฟนเนาะ
เป็นแฟน
<laughs> ก็ทำทำงานแบบร่วมงานกันผู้ใหญ่เขาเอ็นดูพวกเราแล้วกัน
เออเออ
แสดงว่าแฟนเราจะไม่ได้ไม่ปฏิเสธแล้วอะ
ขับข้างหลังขำถึงนี่เลย <laughs> ก็ก็ดีครับผมก็
อ่า
เออ
ครับ
ก็นั่นแหละครับ
ใช่ ใช่พี่สามารถพาดหัวได้ว่าเป็นแฟน
อืม
ทำคะแนนยังคนทำคะแนนอยู่ทำคะแนนอยู่
เพราะว่านายเคยบอกว่าจะให้ร้อยใบเฟิร์นเป็นพูดเองแต่ว่าใบเฟิร์นไม่ออกงานสักทีเลย
อืม
พี่จะบินไปญี่ปุ่นก็กระไรอยู่
เที่ยวเขาเที่ยวอยู่เขาเที่ยวอยู่ใช่เที่ยวอยู่เที่ยวอยู่ครับก็เดี๋ยวมีอะไรเหมาะสมก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับผม
เออ
ถามได้ไหมอ่ะมีอีกหนึ่ง
อ่านายอ่านายน้องน้องน้อง
ครับ
เรื่องน้องมีเรื่องจะ
มีเรื่อง
ได้
ถามนิด
อ๋อว่า
อืม
คอนเสิร์ตพี่แจ้ค่ะแบบพี่นายเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อ โอ้ใช่โอ้ยอันนี้อันนี้อยากอยากอยากประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบครับก็มี Smile Radio แล้วก็เราเป็นคอนเสิร์ตของพี่แจ้ซึ่งเอาจริงๆนะตั้งแต่ผมขึ้นคอนเสิร์ตมาคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนมาถามผมเยอะมากๆคือทุกคนคิดถึงเพลงพี่แจ้มากๆนะครับแล้วก็พี่แจ้ก็เป็นโปรดิวเซอร์ในนี้จัดกับป้าเปิ้ลหัทยานะครับผมในวันที่ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะถึงก็เดี๋ยวติดตามรายละเอียดใน Instagram ของผมหรือว่าป้าเปิ้ลหัทยาก็ได้ครับมีเอ่อผมนะครับมีพี่บุรินทร์มีพี่ก้องสหรัฐมีพี่เท่งมีหลายคนเลยครับก็
เราเด็กสุด เราเด็กสุด
ใช่ผมผมน่าน่าจะเด็กสุดแต่ว่าจริงๆผมชอบฟังเพลงพี่แจ้อยู่แล้วหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยเพลงดังๆอย่างแบบเชื่อฉันหรือว่าเพียงสบตาหรือเพลงของ จี ดี เอช นะครับผมฝันลำเอียงเนาะเป็นเพลงที่คลาสสิกแล้วก็เพราะมากๆก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบพี่แจ้นะครับอย่าลืมซื้อตั๋วกันในทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผมเดือนพฤษภาคมนี้ครับผม
โอเคครับ
ทางทางเรากดดันไหมคะได้ร่วมงานกับพี่แจ้
ไม่กดดันดีใจดีใจมากๆที่พี่แจ้แล้วก็ป้าเปิ้ลนึกนึกถึงเราแล้วก็แบบ
อืม
เอออยากให้เราได้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโอกาสสำคัญของเขาอย่างเงี้ยผมก็ดีใจมากๆเพราะคุณแม่ผมเนี่ยชอบเพลงเขามากๆแม่คือแบบโอ้ยชอบกรี๊ดมีเพลงโอยโอยอะไรอย่างเงี้ยเออคือชอบมาก
เออ
คือเราคุณแม่ชอบ
เรียกว่า
ไม่ใช่ผมชอบด้วย
อ่า
<laughs> ผมชอบด้วย ผมจะเป็นคนชอบฟังเพลงแบบคลาสสิกเพลงเพลงเก่าเพลงอะไร
อืม
ผมรู้สึกว่าความหมายเขาลึกซึ้งแล้วก็เอ่อคำของเขามันมันสวยงามมาก
เรียกว่าเป็นทั้งฝันของคุณแม่และฝันของนายที่ complete มากๆในครั้งนี้ใช่ไหม
ๆใช่ฝันลำเอียง
วันนั้นเจอพี่แจ้ก็เรียกพี่แจ้เลยเหรอ
จริงๆ ยังไม่ได้มีโอกาสเจอพี่แจ้โดยตรงมีแต่ได้ได้คุยโทรศัพท์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะได้มีการซ้อม มีการพูดคุย มีการต้องแบบมา mix อะไรกันอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวคงได้เจอกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้อัปเดตในอินสตาแกรมให้ดูเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ